สวัสดียามเช้าค่ะ น้องไข่ดาวมาสวัสดีนะคะ ไข่ดาวหนูจะไปเตรียมไปขับวินที่ไหนคะลูกฮะ ไข่ดาวนะคะ แม่ก็ใส่เสื้อให้ตั้งแต่ตอนกลางคืนนะคะ ไข่ดาวตื่นแล้ว ตื่นพร้อมแม่เลย โอ้เบอร์สวยด้วยนะเลขเก้าเก้านะลูกนะ เออสาวน้อยเตรียมไปขับวินยามเช้าค่ะแม่ อ่ะพี่พารวยยังไม่อยากรู้พี่ทองแท้ ฮะ โอ้น่ารักจังเลยลูก ดูสินั่น ใครนอนตรงนู้น โอ้สรุปแล้วหนูจะเข้าหรือหนูจะออกลูก ฮะหนูจะไปจะไปกินข้าวไปขับวินหรือไปไหนคะลูก ค่ะก็บรรยากาศยามเช้านะคะ แม่ลุกเปิดไฟก็เด็กๆก็ตื่นก็จะลงไปกินข้าวนะคะ หิวข้าว ว่าไงคะไข่ดาว ไข่ดาวเขาเป็นแมวที่ขี้กลัวนะคะ ถ้ามีคนอื่นมาอะไรเขาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะหาที่หลบนะคะ ไข่ตูนไม่ไม่มองไข่ดาวลูก แม่ไปจ้องเขาลูก ค่ะหลังจากพอกินข้าวเสร็จแล้วมาออกกำลังกายกันเหมือนเดิม แม่ก็เล่นกับเขานะคะ กินข้าวอิ่มออกกำลังกายกัน ช่วงนี้เด็กๆก็ไม่ค่อยกินข้าวกันเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนด้วย ค่ะ พี่ทองแท้ พี่ทองแท้เขาก็ยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ ทองแท้กินข้าวยังลูกเดี๋ยวกินยานะครับ เดี๋ยวแม่ป้อนยาให้นะ ไข่เจียวตามแม่มาทำไมลูกแม่จะเข้าห้องน้ำ ฮะตอนเช้าแม่จะเข้าห้องน้ำอะคะไข่เจียวทุกๆคนก็มาออตามแม่กันหน้าห้องน้ำ ไข่ดาวไข่ตุ๋น ก็เนี่ยค่ะ แม่เดินไปไหนก็เดินตามแม่นะคะ ไปไปเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำก่อน ค่ะก็พอสายๆพี่ทองแท้ก็ขึ้นมานอนอยู่ข้างบนนะคะเหมือนเดิม ทองแท้เดี๋ยว นะเดี๋ยววันคุณหมอนัดตรวจปอดอีกทีวันที่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยนะลูกนะเดี๋ยวแม่พาไปครับ ตอนนี้ยาก็จะหมดแล้วนะคะ ก็ให้กินเช้าเย็นเหมือนเดิมยาขยายหลอดลมค่ะ ทองแท้สู้ๆนะลูกนะ เออครับตากลมเลย นะ เดี๋ยวแม่ไปหาตังค์ก่อนนะ นะ ค่ะก็ลำพังเงินเดือนพ่อเขาคนเดียวก็คงจะพาทองแท้ ไปหาหมอไม่ไหวเดี๋ยวแม่จะไปหารับจ้างหาทำอะไรนะคะแล้วก็จะได้เป็นทุนพาพี่ทองแท้ไปหาคุณหมอนะคะในกลางเดือนหน้าที่คุณหมอนัดนะคะ แท้ครับ แม่รักทองแท้นะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เมตตาเอ็นดูเด็กๆที่บ้านเราด้วยนะคะ ค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ